Iti buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Ma a u iṃsāsu.
คาถาบทนี้ลูกศิษย์สายบ้านมีดีรู้จักกันเป็นอย่างดี เป็นพระคาถาของฆราวาสจอมขมังเวทชื่อดัง เบอร์หนึ่งของเมืองไทยแห่งบ้านมีดี พ่อเที่ยงน่วมมานา สำนักสักยันต์ชื่อดัง หนึ่งในสี่ฆราวาสจอมขมังเวทของเมืองไทย ที่มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่ทั่วบ้านทั่วเมือง ปัจจุบันสายนี้มีผู้สืบทอดวิชาอาคมอยู่เพียงสองท่าน หนึ่ง หลวงปู่เปลว กตปุญโญ วัดเจ็ดลูกเนิน จังหวัดระยอง สอง พ่อป่อง น่วมมานา แห่งบ้านมีดี หลวงปู่เปลว กตปุญโญ ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2483 ในช่วงวัยเด็กนั้นก็เป็นเด็กวัดกิ่งแก้ว เมื่ออายุได้ 2 ขวบ หลวงปู่เผือกแห่งวัดกิ่งแก้ว ก็ได้มัดจุกให้ แล้วหลวงปู่เผือกท่านก็ได้เอ่ยวาจากับหลวงปู่เปลวว่า โตขึ้นเจ้าจะได้เป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าเหมือนกับหลวงปู่ เมื่ออายุได้ 6 ขวบ หลวงปู่เผือกก็ได้ตัดจุกของหลวงปู่เปลวออก แล้วให้บรรพชาเป็นสามเณร อยู่ร่ำเรียนศึกษาพุทธาคมกับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว จนอายุได้ 13 ปีก็ได้สึกออกมาช่วยงานบิดาและมารดา ในระหว่างที่เป็นฆราวาสอยู่นี้ หลวงปู่เปลวท่านได้เข้าฝากตัวเป็นลูกศิษย์พ่อเที่ยงน่วมมานาแห่งบ้านมีดี แห่งสำนักสักยันต์ชื่อดังในขณะนั้น อยู่เล่าเรียนศึกษาสรรพวิชา สักเสกเลขยันต์กับพ่อเที่ยงน่วมมานา จนแตกฉานและช่ำชองในอักขระเลขยันต์ และเมื่ออายุครบ 20 ปี หลวงปู่เปลวท่านก็เข้ารับการอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์เพื่อทดแทนคุณบิดาและมารดา ในพรรษาแรกนั้น หลวงปู่เปลวท่านเข้าไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อพวงวัดในสองวิหาร หลวงพ่อเหลิมวัดน้อยชลบุรี หลวงปู่กีวัดแพรกษา หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ หลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงก และหลวงพ่อชื่นวัดมาบข่าจังหวัดระยอง และด้วยบุคลิกที่เป็นคนพูดน้อย เน้นทำให้ดูมากกว่าพูด หลวงปู่เปลวท่านจึงมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ทั้งในและต่างประเทศ ลูกศิษย์ลูกหาสายบ้านมีดี จะนับถือหลวงปู่เปลวเป็นดั่งครูบาอาจารย์ใหญ่ และในงานไหว้ครูประจำปีของบ้านมีดี จะต้องอาราธนานิมนต์หลวงปู่เปลวเป็นองค์ประธานแทบทุกครั้ง ปัจจุบันหลวงปู่เปลวท่านเจริญอายุวัฒนมงคลครบ 7 รอบ 84 ปี 64 พรรษา ซึ่งเป็นวาระอันมงคลยิ่ง วัดเจ็ดลูกเนินได้จัดสร้างวัตถุมงคล พระผงดวงเศรษฐี วาระ 7 รอบ จัดสร้างเนื่องในวาระกฐิน ปีพุทธศักราช 2567 และเป็นที่ระลึกฉลองอายุวัฒนมงคลครบ 7 รอบ 84 ปี 64 พรรษา หลวงปู่เปลว กตปุญโญ ท่านได้รวบรวมมวลสารสำคัญตลอดชั่วอายุ 84 ปี 64 พรรษาของท่าน เพื่อนำมาบดผสมเป็นมวลสารในพระผงดวงเศรษฐี วาระ 7 รอบรุ่นนี้ มีรายละเอียดมวลสารดังนี้ครับ มวลสารที่หลวงพ่อป่อง น่วมมานา มอบให้มาร่วมบุญ ผงไม้ปักกลด เกศาหลวงปู่เปลว จีวรหลวงปู่เปลว ตะกรุดทองคำจารมือหลวงปู่เปลว สายสิญจน์หลวงปู่เปลว ตะกรุดทองแดงจารมือหลวงปู่เปลว ลูกประคำหลวงปู่เปลว ตะกรุดเงินจารมือหลวงปู่เปลว พลอยเสก ชานหมากและไม้แหย่กอด ไม้ปักกลดและลูกประคำเก่าหลวงปู่เปลว กาฝากรักยมหลวงปู่เปลว แกะมือเมื่อปี พ.ศ. 2515 ว่านดอกทองและสาลิกาแกะมือหลวงปู่เปลว สีผึ้งหลวงปู่เปลว สีผึ้งหลวงพ่อน้อม สีผึ้งหลวงพ่อทาบ ว่าน 108 หลวงปู่เปลว มวลสารหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว ผงคัมภีร์ใบลาน ผงสายสิญจน์ขั้วหลวงปู่เปลว ชานหมากหลวงปู่เปลว กาฝากไม้มงคล ผงดอกสร้อยทอง ดอกรักซ้อนม่วง ว่านดอกทอง ว่านสบู่เลือด ผงว่านเพชรกลับ ว่านเสน่หา ผงกาฝากรัก กาฝากมะยม ผงเถาวัลย์หลง น้ำมันว่าน ผงกากน้ำมันจากพิธีหุงน้ำมันว่าน ว่านพญาเทครัว ว่านพญาลิงดำ ผงว่านไม้แยงแย้ ว่านจูงนาง ผงแป้งเจิม ว่านสาวหลง ผงแร่เหล็กน้ำพี้ ว่านกระบือชนเสือ เป็นต้นครับ ร่วมบุญกฐินซองกรรมการลุ้นเนื้อ ทั้งหมด 3,960 กอง วันนี้ผมมีมาให้ทุกท่านร่วมบุญแค่ 60 กองเท่านั้นนะครับ เพียงลุ้นละ 350 บาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับ 3 ลุ้น 1,000 บาทจัดส่งฟรี ผมมีบริการเก็บเงินปลายทาง ไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวครับ พิธีพุทธาเทวาภิเษกปลุกเสกแล้วเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมา และมีกำหนดการทอดกฐินในวันที่ 27 ตุลาคมนี้ เวลา 9 นาฬิกา 9 นาที ท่านไหนว่างเรียนเชิญร่วมบุญด้วยกันที่วัดเจ็ดลูกเนินนะครับ